สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ก็ใส่ชุดขาวใช่ไหมครับ
มื้อนี้วันพระจ้า
วันพระนะครับ
ค่ะมื้อนี้วันพระ โอ้ย ท่านได้ทาแป้งแต่งตัวอยู่
หัวเก่าครับพี่น้อง
ยังอยู่ในขาบนี่อยู่
<laughs>
โอ้ยปวดหัววิ่นหัวเลย
อืม ของเศร้านะพี่น้องเที่ยงแล้วครับนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ เอาดอกไม้ขึ้นห้านพระข้างล่างข้างบนแล้วก็สวดมนต์เรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปหรอบ่
หื
เอาไปโบมหรอบ่
เอาไปเรียบร้อยแล้วครับ
บอกเพิ่นแล้ว
ครับ
เออ
ลมพัดเย็นวีวีอยู่ดวงครับ
เอากัน อืมมีคนบอกเขามาไป
ยังไม่เห็นมากเห็นแต่พี่สมหมายกับอาจารย์นักดนตรีครับ
โอ้นักดนตรีเขาก็อยู่นั่นใช่ไหม
มีอยู่เป็นบางส่วนครับ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร ดูไปกินไปเฮ็ดไป แต่ละคนเนาะ
ตำมังฮุงมังฮุงเขาจะโกกปะครับนี่
มักหุ่งอยู่ต้นจักสิกรอบบ่กร้อบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ อันนี้จุใส่สนะครับนี่
ฮะ
อันมังฮุงจุใส่สนะครับนี่
อยู่ต้นมันนั่นดี
บ่โอ้ มังฮุงสดจ้ะพี่น้องครับนี่
บักหุ่งบักหุ่งบักเด้ที่มันก็นั้นมันกรอบอ่ะ
มังฮุงปลูกเอง มา
อื มกรอบคักหยำแห้งก็ไม่ได้
ต้นไหนน้อยนี่คือเป็นตาแซ่บกัน
ต้นนี้ที่แรกตำอยู่ต้นนี้ไปเอาต้นนี้ไป
โอ
กรอบคือ้กันเลย
ครับ
อืมโอเคอยู่ โอเคอยู่นะ
พบกันวันนี้วันที่
อย่าบอกเด้อว่าปลาแดกเด้อ
วันศุกร์ที่สิบสองเดือนพฤศจิกายนพี่น้องใกล้เลยได้เนี่ย ปกติแล้วคุณแม่ก็สิไลฟ์สดตัวครับปกติโทรศัพท์เพิ่นนั่นซ่องมันหายไลฟ์สดบ่ได้ครับนะครับก็เลยถ่ายคลิปสะสมไว้ก่อนครับ
เอาปลาแดกเบิดแล้วเด้
ป้าหน่อยปากแดงหมดหรือยังป้าหน่อย มีอยู่แป๊บนึงข้างในครับ
ขอแซะขอแซะ กรอบกรอบพี่น้องเออคือกรอบดีเลย ถ้าปลูกข้าวเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเสียวออกไปปลูกพุ่น ไปซื้อเอาซื้อต้นมันเลย
ครับ
เอาบักเตี้ยเตี้ยเอาซุ่มรุ่นเตี้ย ปลูกแล้วให้มันผ้างากองพุ่นน่ะ
ทันสมัยครับเนาะ
อืม
ปกติมาคุงตะกอนน่ะได้ได้เอาไม้ อันต้อยเอา ซุมื้อนี่โอ้ต้นเตี้ยๆต่ำๆก็ออกลูกออกผล
วิทย์เอาเจ้
ครับ
เสกไปพ่อเสก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขายบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยปากแดง
ขาดบ่ได้ก็คือปากดำโอ้ปากแดง
<laughs>
ตำจักสิบบาทบ่เอาสิบบาทเนาะ
ครับ
ก็ต้องตำเมิดบ่
โอ้หอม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 
ตำหลายมันสิบ่เบิดตำจักสิบบาท
อืมตำเดียวหน่อยนึงอันนี้
อืม
เอา
น้อย
เอาเครื่องหนึงซะ
อืม
สวัสดีครับป้าหน่อย
จ้า อาจารย์กัน อาจารย์ก็ตามมาลุงหลัง
สิบบาทค่ะสิบบาท ตำย่ำไหนกับหมดลูกย้อนย่ำนั่นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนี่ย
เมื่อคืนนี้ได้กินยาลัดเมื่อคืนนี้ยังก่อนฮะ
ไปก้นนั่นนั่นดี
<laughs>
ไปก้นไปก้นปลูกตะไคร่น้ำเขานั่นดี
เออ
โอ้ยเนาะ ตะบาก กับมีลูกมีหลานเฮ็ดให้อยู่เนาะทางอยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ร้านค้าเขาจนฮะ อะไรนะแต่เขาว่าให้ลูกตัวไปซื้อยาอย่างก่อนสแลนแตนอย่างนะ
พรจะแต่ง
เออพอสแตนพอสแตนเออนี่เสยเนาะแถวบ้านนอกบ้านนาอ่ะเออ
เขา
ก็บ่เคยได้ยินจากเทื่อว่ายานี่ว่า
เขาสิว่าลูกตัวเอ้าเป็นผู้ชายทำไมถึงเอายาพรสแตนไปกินวะติ
กระเทยกระเทยกระเทยสิแต่งตัวกระเทยเก็บหมดลูกสิว่าพอ ก็เลยเนี่ยมึงน่ะ
จังสี่จังสี่ติ
อืม
กินยาพรสแตนมาติ
เออเขาต้องคิดว่าไปเฮ็ดหยังวะคือเก็บหมดลูก
อืม
ลูกเก็บมดลูกบอก
โอ้หอมหอมหอมเนี่ย
หอมแล้ว
ได้ที่ได้ทางแล้วครับพี่น้อง
น่าเกลียด
ครัวลำเพลินสไตล์เก่าครับ
กรอบกรอบพี่น้อง
น่ะแซ่บเหมาะบักฮวงเฮาเนาะ
ตื่นขึ้นมากะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่า
อืม ยังตาพุ่นเด้อบัดนี้
สองต้นแล้วนี่แซ่บทานแล้วสองต้นนี่ยังต้นพุ่นมันใหญ่ๆ
เออบัด เออ บัดรุ่นไปเอาพุ่นเด้อบัดนี้หน่วยใหญ่ๆ
คนหลายๆแบบนี้
กรอบกรอบ
ต้องเอาหน่วยใหญ่มาต่ำ
มันบ่หายบ่ครับ หายบ่มีมีหน่วยหายบ่ต้นหายบ่
เฮ้อ
<laughs>
นั่นละ
อะไรเนี่ย
ไปตามมาครับพี่น้องครับอืม
ตามไปดู
อืม
ว่าปลาแดกคือสิเบิดแล้วเนาะ บ่ปลาแดกน้อย มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวไปข้าวกิน กินแล้วก็สิได้ไป ตัดต้นกล้วยนะโอ้ใบกล้วย เฮ็ดคู่เฮ็ด กระทงกระเท่งโอ้ย
ที่เดิมและเวลาเก่าครับพี่น้องครับ
เวลาเขาที่เดิม
หลายโมงแล้ว ครับหลาย
สายหรือว่าสาย เศร้าหรือว่าเศร้าสายหรือว่าสาย อันนี้ก็ข้าวเจ้าอันนี้ก็ข้าวเหนียว หมกปลาค่ะหมกปลามันจะใส่เนาะ มาเด้อปูยากินข้าวเด้อจ้า เอา
ยั่วๆคือเก่าครับพี่น้อง
มาเยอะๆพี่น้อง
จดจ้า
อืม แซ่บคือเก่า มามา
นี่กับผักนะ
ลุงตู่ป้าหน่อย
อืม
เอาเลย
เอาผักไปกินกับอันนี้ก็ไปกินแล้ว
ซ้อนมัน
ปลาน้อย
ป้าน้อย อืม แซ่บอยู่ อันนี้คือปลาอะไร
ปลาปืน ที่บ้านยังไงก็ปลาปืนมัน
ซ่อมเด้
ปลาปึ้งปลาปึ้ง ข่อยบ่ค่อยถนัดหรอก อืม มาลุงตู่มา
เอาเอาเลยครับ กินกับต้มไข่แล้วเมื่อเช้าเนี่ย
หืม กินอะไรเลย
เอาเอาก่อนครับมา
ไม่สังวาน
มันจะบ่ายโมงกันได้นี่ครับเดี๋ยวรอคุณแม่สุภาพทำไม่เสร็จสักทีว่ากินก่อนก่อนเนาะ
อืม
กว่าเพิ่นสิสวดมนต์แล้วพี่น้องวันพระได้ปะเนี่ยครับ
เออ
หลายอย่างครับ
ก็กินแนวนี้แหละพี่น้อง
อืม
ไม่เอาขับ
แปลกๆเอาปลาไหลมากินข้าวแล้วก็หน่อย
มาแข่ง แข่งมะเขือเขา
โอ้ ผักปลูกไว้หมดเลย
อืม
โอ้ได้กินเลยพี่น้อง ต้นใหญ่แล้วครับป้า ปวดผู้ หมักโม่หมักเตะ
ต้นใหญ่เป็นอย่าง
<laughs> เออพี่สุภาพ
คือบ้านลกผักกาดหินไม่กินนะ
อ่า
อืม จับต้นหอมไหมนะ
หอมสองตัวเนาะ
จับสองต้นอืม
อืม
ร่างให้ดี ตัดจำๆเลย ปลูกไว้ก็ได้กินทั้งทีละพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้กินเลย
อืม
เอาอยู่ใส่คือต้นใหญ่ค่ะ
อยู่ในกระถางครับ
อืม บ่
โอ้ยฟังเสียงยำ
ไปเด็กหน่อยเขาอยู่ในตู้เดี๋ยว
ปลาแดกน้อยบ่ เอาปลาแดกน้อยบ่
เอามานำนะ ขาดไม่ได้
คุณอ่ะ ป้าต้นหอมกับไงนี่ต้นหางเขาเนี่ยนี่ต้นหอมมันนี่
อืม อันตัว
ป้า
กูว่าจะได้กินทั้งสี่ตัว
อืม
เดี๋ยวเขาซื้อวันซื้อแล้วไปเอาไปกาด
ตัดเป็นตาเนาะ อืม อืม อืมผักหุ่งเขาแซ่บเลยว่ะ อืมผักหุ่งแซ่บ ตำแซ่บตำแซ่บ แต่ว่าออกมาเบิดเนาะก็จะเอาไปจำแล้ว
มาแล้วหาเสียงมาแล้ว
พี่ดู บอกบอก
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้กับนี้นะคะเด้อ คลิปหน้าเข้าจังหวะกันไหมเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม พันนะเอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ